สำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ร่วมกับบริษัท Specialty Natural Product จำกัด เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ หอยนางรมค่ะ หอยนางรมจัดเป็นอาหารทะเลที่นิยมบริโภคกันอย่างแพร่หลาย อีกทั้งยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูง เมนูที่ได้รับความนิยมคือ หอยนางรมสด รับประทานคู่กับหอมเจียว ยอดกระถิน และน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมากเลยทีเดียวนะคะ ส่วนรายละเอียดและสารสำคัญต่างๆ เราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ หอยนางรมอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร เป็นแหล่งของธาตุเหล็ก ทองแดง และสังกะสี มีวิตามิน A B C และ D ประกอบไปด้วยกรดอะมิโน เช่น ทอรีน โพลีน อะลานีน กลูตามิก acid และ aspartic acid จึงทำให้หอยนางรมมีสรรพคุณ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย และช่วยลดคอเลสเตอรอล ปัจจุบันมีการนำเอาสารสกัดจากหอยนางรมไปพัฒนาใส่ลงไปในแคปซูล เพื่อใช้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นอกจากนี้ยังนำไปใช้เป็นสารแต่งกลิ่นและรสในผลิตภัณฑ์อาหารอีกด้วยค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ